ตัวกรองที่เรียกว่าหน่วยไต หรือที่ผมเรียกว่ารังนกกระจาบ ทุกๆวัย ทุกๆระดับความเสื่อมของไตเนี่ย มันจะมีรังนกกระจาบอยู่3แบบ แบบที่1ก็คือเสียหายสมบูรณ์ อันเนี้ย ไม่สามารถ ฟื้นฟูกลับให้มันมาทำงานได้ รังนกกระจาบแบบที่2มันทำงานดีของมันไม่มีข้อเสียหายใดๆมันก็จะไม่เกี่ยว มันจะเกี่ยวกับแบบที่3เนี่ย ที่ตัวรังนกกระจาบเนี่ย มันมีความเสื่อม เพราะว่ามันเป็นหลอดเลือดฝอย ที่มากรองปัสสาวะ อะไรที่ทำให้หลอดเลือดฝอยเสื่อม ก็เช่นน้ำตาลในเลือดสูงๆความดันโลหิตสูงๆ หรือมีการอักเสบที่หลอดเลือดฝอย หรือมียูเรียไนโตรเจนสูงๆ ถ้าเราลดพวกนี้ลงได้เนี่ย รังนกกระจาบตัวที่มันเสื่อม แต่ไม่ใช่ฝ่อนะฮะเสื่อม มีโอกาสกลับมาทำงานดีขึ้น โดยเฉพาะยิ่งการลดค่าบัตรยูเรียไนโตรเจน มันทำให้รังนกกระจาบจำนวนหนึ่งเนี่ยกลับมาทำงานดีขึ้น อันนี้เราเรียกว่าฟื้นฟู ซึ่ง ฟื้นฟูได้ทุกระดับครับตั้งแต่ระดับไตวายขึ้นมา ระดับคือระดับ5ไตระดับ4ไตระดับ3หรือ2ที่เรากำลังคุยกันอยู่นะครับ ในตัวที่เราควบคุมได้เป็นพิเศษที่เราคุมได้เอง ไม่ต้องอาศัยแพทย์ จะคุมเบาหวานคุมความดันเราต้องอาศัยแพทย์นะครับ แต่ถ้าท่านไปดูคลิปผมลึกๆที่เกี่ยวกับการคุมเบาหวานนะฮะถ้าท่านสนใจเนี่ย ท่านไปศึกษาในคลิป ใน YouTube ได้นะฮะ ท่านก็อาจจะไม่ต้องไปพึ่งแพทย์ ความดันอาจจะต้องอาศัยยาในบางคนแต่ว่าความดันสูงบางคนเนี่ยไม่ต้องอาศัยยา อาศัยการลดน้ำหนัก ความดันท่านก็จะกลับมาเป็นปกติได้ อันนั้นเราต้องสงวนเวลาสำหรับคนที่สนใจเรื่องไต ผมพูดเรื่องไตโดยเฉพาะใน EP นี้ก่อนนะครับ